สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาเรียนโจทย์ปัญหาการคูณการหารเศษส่วนกับครูฟ้ากันค่ะ เด็กๆเห็นรูปที่คุณครูขึ้นให้ดูไหมคะ รูปนี้นะคะ เขาเรียกว่าหน้ากากอนามัยค่ะ หน้ากากอนามัยมีไว้ทำอะไรคะ เขามีเอาไว้ในการใช้ป้องกันเนาะการติดเชื้อนะคะ ในตอนนี้นะคะก็คือการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นั่นเองอ่ะทีนี้ก็จะนำไปสู่สถานการณ์ของเราในวันนี้นะคะ ก็คือในการที่จะทำหน้ากากอนามัยขึ้นมาเนี่ย เราก็จะต้องมีแม่ค้าใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นผู้ที่จะผลิตหน้ากากอนามัยเนี่ยให้เราใช้ ทีนี้แม่ค้าเนี่ยเขาได้รับออเดอร์นะคะ ก็คือการที่ได้รับการสั่งซื้อนะคะ หน้ากากอนามัยเนี่ยมา สี่สิบห้า ผืนด้วยกัน โดยหน้ากากอนามัยหนึ่งผืนเนี่ยจะใช้ผ้าทั้งหมดเศษสามส่วนห้าเมตรค่ะ แล้วทีนี้แม่ค้าเนี่ยจะต้องซื้อผ้าทั้งหมดกี่เมตรนะคะ นี่คือปัญหาของเรา จากปัญหานี้นะคะ เด็กๆจะเห็นว่าสิ่งที่โจทย์ถามก็คือแม่ค้าเนี่ยต้องซื้อผ้ามาทั้งหมดกี่เมตรนะคะ โดยสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยก็คือแม่ค้าได้รับออเดอร์หน้ากากอนามัยมา สี่สิบห้า ผืน โดยหน้ากากอนามัยหนึ่งผืนเนี่ยใช้ผ้าเศษสามส่วนห้าเมตรนะคะอ่ะทีนี้ เราจะแก้ปัญหาได้เราก็จะต้องสร้างประโยคสัญลักษณ์ขึ้นมาค่ะ ทีนี้เราก็กลับไปดูที่โจทย์นะคะว่าจากโจทย์เนี่ยเราควรจะใช้วิธีใดดีในการหาคำตอบนะคะ จากที่แม่ค้าเนี่ยได้ออเดอร์มา สี่สิบห้า ผืนนะ หนึ่งผืนใช้เศษสามส่วนห้าเมตร แต่ละผืนที่ต้องทำก็คือใช้ผืนละเศษสามส่วนห้าเมตรเลยจนครบ สี่สิบห้า ผืน เด็กๆจะเห็นถึงความที่เพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นโจทย์ปัญหาข้อนี้เนี่ยจะใช้วิธีการคูณนั่นเองค่ะ ก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สี่สิบห้า คูณเศษสามส่วนห้า เท่ากับสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปเราจะไปแสดงวิธีหาคำตอบกันนะคะ ก็คือเริ่มด้วยการที่จะลอกประโยคสัญลักษณ์ของเราลงไป อ่ะ ทีนี้พอเป็นการคูณเด็กๆก็จะเห็นว่าตัวหน้านะคะ สี่สิบห้า เป็นจำนวนเต็มเนาะ จำนวนเต็มทุกจำนวนสามารถเขียนส่วนเป็นหนึ่งได้นะคะ เพราะฉะนั้น สี่สิบห้า เนี่ยจะอยู่เป็นตัวเศษนั่นเองนะคะ โดยมีส่วนเป็นหนึ่ง เราอาจจะละไว้ในฐานที่เข้าใจไม่ต้องใส่ก็ได้ ทีนี้ในการคูณเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะตัดทอนให้มันเป็นจำนวนที่ต่ำลงได้เนี่ย มันจะง่ายต่อการคำนวณของเรา ทีนี้เราก็จะสังเกตเห็นว่า สี่สิบห้า กับ ห้า สามารถตัดกันได้นะคะ โดยใช้แม่ ห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ แล้วก็ ห้า เก้า สี่สิบห้า เราก็จะเขียนใหม่ได้ว่า ตัวเศษเนี่ยเป็นเก้าคูณสามนะคะ แล้วก็ตัวส่วนเนี่ยเหลือหนึ่งนั่นเอง หลังจากนั้นเราก็คูณให้เรียบร้อยนะคะ เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด ตัวส่วนเป็นหนึ่ง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ยี่สิบเจ็ด ก็ได้นะคะ ยี่สิบเจ็ด หน่วยเป็นเมตร เพราะฉะนั้นสามารถตอบได้ว่าแม่ค้าต้องซื้อผ้าทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เมตรค่ะ แต่บังเอิญว่าเมื่อไปที่ร้านค้า ร้านค้าเขาขายผ้าเป็นหลานะคะ หน่วยหลากับหน่วยเมตรเนี่ยคนละหน่วยกัน แต่ว่าเราจะรู้ว่าผ้าหนึ่งหลาเนี่ยจะคิดเป็นเศษเก้าส่วนสิบเมตร ก็เลยนำไปสู่ปัญหาถัดไปของเรา แม่ค้าเนี่ยที่ต้องการซื้อผ้า ยี่สิบเจ็ด เมตรนะคะ แต่ว่าร้านค้าขายเป็นหลาค่ะ โดยหนึ่งหลาเนี่ยจะมีขนาดเศษเก้าส่วนสิบเมตร แม่ค้าจะต้องสั่งซื้อผ้ากี่หลา จากสิ่งที่โจทย์ถามก็คือแม่ค้าต้องซื้อผ้ากี่หลาใช่ไหมคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือแม่ค้าต้องการซื้อผ้า ยี่สิบเจ็ด เมตร แต่ร้านค้าขายเป็นหลา โดยหนึ่งหลามีขนาดเศษเก้าส่วนสิบเมตร ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็จะต้องรู้ว่าข้อนี้ต้องใช้วิธีใดในการหาคำตอบ ทีนี้ จากผ้า ยี่สิบเจ็ด เมตรนะคะ เราก็ต้องเอา ยี่สิบเจ็ด เมตรเนี่ยมาแบ่งเป็นหลาใช่ไหมคะ อ่ะ แบ่งเป็น เก้าส่วนสิบ เมตร เก้าส่วนสิบ เมตร เก้าส่วนสิบ เมตร แบ่งเป็นชิ้นเท่าเท่าเท่ากัน เพื่อให้รู้ว่าได้ทั้งหมดกี่หลา เพราะฉะนั้นการแบ่งเท่าเท่ากันก็ต้องใช้วิธีการหารนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ของเราก็จะกลายเป็น ยี่สิบเจ็ด หารด้วยเศษ เก้าส่วนสิบ นะคะ มาแสดงวิธีทำการในการหาร เราจะเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวหารเราจะกลับเศษส่วนหรือว่าใช้เป็นส่วนกลับของเศษส่วนนั่นเอง ก็จะกลายเป็นคูณด้วยเศษ สิบส่วนเก้านะคะ อ่ะ ทีนี้พอถึงการคูณ ถ้านักเรียนสามารถตัดทอนได้เราก็ตัดทอนเพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณนะคะ สังเกต ยี่สิบเจ็ด กับ เก้า เนาะ สามารถใช้แม่เก้าได้นะคะ เก้า หนึ่ง เก้า นะคะ แล้วก็ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือข้างบนนะคะ ตัวเศษเป็น สาม คูณ สิบ นะคะ ส่วนด้วย หนึ่ง เนาะ เพราะฉะนั้นเขียนในอีกรูปหนึ่งได้ก็คือ สามสิบ โดยมีหน่วยเป็นหลานะคะ เราสามารถตอบได้ว่าแม่ค้าต้องสั่งผ้าทั้งหมดเนี่ย สามสิบ หลาค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาสรุปวิธีในการแก้โจทย์ปัญหากันนะคะ ขั้นที่หนึ่งเนี่ยเราจะต้องทำความเข้าใจปัญหาค่ะ โดยการทราบว่าโจทย์กำหนดอะไร โจทย์ถามอะไรมา หลังจากนั้นเราจะวางแผนแก้ปัญหาโดยการสร้างประโยคสัญลักษณ์ขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะดำเนินการแก้ปัญหาโดยการแสดงวิธีทำค่ะ แล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องหรือความสมเหตุสมผล โดยการพิจารณาคำตอบที่ได้มานะคะ อ่ะ ในบทเรียนถัดไปนะคะ เราจะมาพบกับการบวกลบคูณหารเศษส่วนและคนกันค่ะ วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ